ซาร่า คาซิงกินี บอกไม่มีกั๊กโดนถามความรักครั้งไหนที่คิดว่าเสียใจที่สุด ผ่านเรื่องราวดราม่ามาอย่างมากมายจริงๆ สำหรับซาร่า คาซิงกินี คุณแม่ลูกสองที่ฮอตสุดๆ โดยที่ผ่านมาซาร่าก็มักจะมีเวลาว่างคุยตอบโต้กับแฟนคลับอย่างเป็นกันเอง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าคำถามของแฟนคลับรายหนึ่งจะทำให้เจ้าตัวได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่าง เพราะหลังจากที่ได้พิมพ์ข้อความตอบแฟนคลับไปแล้ว บอกเลยว่างานนี้ต้องมีคนสะดุ้งอย่างแน่นอน เพราะคำถามสุดจี๊ดที่แฟนคลับได้ถามซาร่านั้นระบุว่าความรักครั้งไหนที่แม่คิดว่าเสียใจที่สุดคะ ซึ่งมีชาวเน็ตหลายคนต่างฮือฮากับคำถามนี้ ก่อนที่คุณแม่ลูกสองจะเข้ามาตอบอย่างเด็ดดวง พร้อมทั้งเผยความรู้สึกภายในใจแบบหมดเปลือกถึงประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาอีกด้วยว่า เสียใจที่เลือกผู้ชายแบบนี้มาอยู่ในชีวิต ไม่ได้เสียใจที่เลิกกัน เสียใจที่ได้รู้จักกันมากกว่า เขาไม่เหมาะจะเป็นแม้กระทั่งจะเป็นเพื่อน หากย้อนเวลาไปได้ ขอไม่รู้จักดีกว่าค่ะ คนอะไรน่ากลัวเกินมนุษย์ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ